ส0ปีที่แล้วคุณพลาดธุรกิจาลีบาบา7ปีก่อนคุณพลาดเจดีเซ็นเตสปีที่แล้วคุณก็ไม่ได้ทํายุนจิไม่ต้องกังวลเพราะปีนี้มีฟิงโก้เกิดขึ้นแล้วเมื่อสังคมเติบโต,ตขึ้นทุกกิจกรรมเกิดขึ้นผ่านมือถือทั้งวีแชทเพชเชสเฟซบุ๊กการอ่านข่าวแม้แต่การเล่นเกมในปัจจุบันนี้ไม่มีใครที่จะไม่ใช้โทรศัพท์มือถือและใช้งานบริการผ่านแอปพลิเคชันต่างๆยุคข,ของโมบายโซเชียลคอเมือจึงได้เริ่มต้นขึ้นเพียงดาวนโหลดและสมัครฟิงโก้แอป คุณจะได้รับวอเชอร์จากฟิงโก้หวยใช้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งซื้อของจากผู้ผลิตโดยตรงอัปเกรดตัวเองเป็น VP ด้วยการซื้อชุดแพ็กเกจครั้งเดียวตลอดชีและรับชุดของขวัญหนึ่งรายการที่คุณเลือกเองได้คุณจะได้โอกาสเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ซื้อก็ประหยัดแชร์ก็มีไรายได้ฟิงโก้มีสินค้าหลากหลายมากกว่า20,000รายการจากผู้ผลิตทั้งในประเทศและต่างประเทศมาพร้อมกับรายละเอียดสินค้าที่มีรูปแบบที่สวยงามน่าสนใจสามารถแชร์สินค้าคุณภาพดีที่ f c e b o o k w e c h a t ไลน์วอตแอบและอินสตาแกรมไปให้เพื่อนของคุณไม่ต้องห่วงสินค้าที่แชร์ไม่จําเป็นต้องสต๊อกสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าเองมีคอสเซนเตอร์์วิตคอยดูแลลูกค้าให้ตลอดเวลาราคาดีที่สุดจากผู้ผลิตโดยตรงคุณภาพสูงจากความมุ่งมั่นของเราเพื่อบริการลูกค้าทุกขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าของเรามีขบวนการในการตรวจสอบที่เข้มงวดโดยทีมผู้เชี่ยวชาญผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO ทำไมเน้อเหรอก็เพราะว่าเราให้ความใส่ใจกับคุณยังไงล่ะ อย่างแรกเรามาดูกันว่ากติกาของฟิงโก้นั้นมีอะไรบ้างตำแหน่งช h อปเปอร์ให้เราดาวน์โหลดและสมัครใช้แอปพลิเคชันฟิงโก้ฟรีคุณจะได้รับคูปองส่วนลด50บาททันทีตำแหน่ง Pri v i l e g e Shopper แค่อัปเกรดตัวเองโดยการซื้อชุดแพ็กเกจครั้งเดียวตลอดชีพได้โอกาสเป็นเจ้าของโซเชียลอีไฮเปอร์มาร์ได้คูปองส่วนลดและสินค้าคุณภาพเยี่ยมทั้งหมดนี้เพียง1 5 9 9บาทคูปองนำมาใช้เป็นส่วนลดซื้อสินค้าได้ทุกอย่างในฟิงโก้ได้แคชแบ็กคืนเมื่อเราซื้้อสินคา และเมื่อมีคนซื้อสินค้าที่คุณแนะนำคุณก็ยังจะได้แคชแบ็กคืนมาอีกด้วยถ้าเพื่อนของคุณเลือกที่จะเป็น p r e f e r อร์ Shopper เเหมือนคุณเมื่อเพื่อนของคุณอัปเกรดและซื้อชุดแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วคุณจะได้ค่าสอนงาน375บาทถ้าคุณต้องการเรียนรู้มากขึ้นจากธุรกิจแพลตฟอร์มโซเชียลอีคอมเมิร์ซเพื่อการสร้างรายได้มากเท่าที่คุณต้องการคุณสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ f i n g o a f f i l i a t e p r o g r กรเพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้จากการสอนงานให้กับสมาชิกที่คุณแนนะาาเข้ม คนที่ทำงานเต็มที่จะได้แคสแบ็กมากขึ้นให้แนะนำชุดอัปเกรด v p โดยการแชร์ลิงก์ไปทุกที่ทุกเวลารู้ตัวอีกทีคุณก็อยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว f ฟินก้คือผู้นำเจ้าแรกของ Mobile Social e-Commerce แชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณความต้องการของผู้คนที่แตกต่างกันคุณสามารถแชร์สินค้าต่างๆให้ตรงกับความต้องการของผู้คนได้ง่าย เพื่อให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ Fingo Social E-Commerce Platform สร้างผลตอบแทนที่มากกว่าให้กับคุณช่วยให้คุณและเพื่อนๆประสบความสำเร็จไปด้วยกันสร้างสังคมของคุณให้เติบโตขึ้น Fingo เหมาะสำหรับแม่บ้านนักเรียนคนเกษียณและทุกคนที่กำลังมองหาไรายได้เสริมพวกเรารอคุณอยู่ที่ Fingo ช็อปก็ประหยัดแชร์ก็ได้ตัง